ตัวนี้นะคะเป็นหวีคลัตช์นะคะหวีหวีคลัตช์ของ Mazda นะคะ Mazda กระบะ บี สองพันสอง ค่ะ ก็ เดี๋ยวเรามาวัดกันดูนะคะ วัดเส้นผ่าศูนย์กลางเลยนะคะ เก้านิ้วนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ด้านในเดี๋ยววัดให้ค่ะ ด้านในห้านิ้วครึ่งค่ะ กลับอีกด้านหนึ่งนะคะ สิบนิ้วครึ่งนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ แล้วก็ ตัวของฟันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด ฟันนะคะ ก็คร่าวๆก็หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ วัดตามเลยค่ะ